ก็สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับ เดชคนเช่าพระนะครับ วันนี้วันที่ 11 นะครับ เดือน 3 ปี 66 บอกวันที่นี้ก็คือ วันนี้มีกิจกรรมเช่นเคยนะครับ ร่วมประมูลสมเด็จ นะครับ แต่จะเป็นองค์ไหน นะครับ แต่จะเป็นองค์ไหน ไปดูกันนะครับ ที่ผมโชว์นี่คือ วัดอินทร์วิหารนะครับ บางขุนพรหม นะครับ อันนี้พระป่าฉลองโบสถ์นะครับ ฉลองอุโบสถปี 37 เป็นพระแท้ที่ ต้องบอกว่าเนื้อหาเนี่ยไปเปรียบ ย้อนไปเปรียบดูพระที่ เป็นยุคหลวงปู่ภูได้เลยนะครับ อันนี้คือพระแท้ เป็นพระใหม่ปี 37 นะครับ ราคาเล่นหาแล้วแต่นะอยู่ที่ หลักร้อยไปปลาย นะครับ หลักร้อยไปปลาย พระเกก็มีนะครับ <laughs> พระเกก็มี อันนี้ FC ท่านนี้เนี่ยอันนี้มาพร้อมกล่องเดิมนะครับ มาพร้อมกล่องเดิมนะครับ แบบนี้ คือที่ผมเอามาให้ดูเนี่ย วันนี้ผมอยากจะ สำหรับ พี่ๆที่กำลังศึกษาหรือกำลังจะสะสมพระนะครับ พระชุดนี้ 9 องค์นะครับ เป็นพระ ที่เป็นพระดีแต่ว่าต่างที่ต่างสถานที่เฉยๆนะครับ บางองค์ก็เก่าเลยนะครับ อย่างองค์นี้เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่า ปกติแล้วผมจะไม่ได้รับแบบนี้นะครับ ปกติผมจะไม่ได้รับแบบนี้ แต่ว่าเป็นเนื้อหาของพระสมเด็จนะครับ มา 9 องค์นะครับ ท่านนี้อยู่ที่ มหาสารคามอำเภอเมืองนะครับ ตัวผมเนี่ยเกิดอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมนะครับ ติดเขตกับจตุ แล้วก็ แถวแถวจตุนะครับจตุร้อยเอ็ด กับเกษตรวิสัยนะครับผมจะอยู่เทือกนู้นนะครับ ติดห้วยเลยนะครับ ผมอยู่ติดห้วยเลย อยู่วาปีแต่ว่าอยู่เขตติดห้วยร้อยเอ็ด อันนี้นะครับผมจะให้ดูอันนี้มีวัดอินนะ เดี๋ยวดูนะว่าจะไปประมูลองค์ไหนนะครับ อันนี้ เป็นวัดระฆังนะครับเป็นวัดระฆัง 2507 เจ้าคุณเที่ยงนะครับ อันนี้เป็นวัดระฆังเจ้าคุณเที่ยง เป็นพระ9ชั้นนะครับ ต้องบอกก่อนว่า FC ท่านนี้นะครับ เก็บพระดีต้องบอกก่อนว่าเก็บพระดี องค์นี้ ชำรุดนะครับ หักวิ่งขึ้นไป 1 ชิ้น 2 ชิ้น 3 ชิ้น อันนี้ชำรุด 3 ชิ้น แต่ว่ามีการซ่อมนะครับ อันนี้เจ้าคุณเที่ยงปี 2507 ถ้าจะดู เนื้อพระสมเด็จวัดระฆัง หลังปี 2500 นิดหน่อยนะครับ นี่ผมจะส่องให้ดูนะครับ ด้านข้างเนี่ยเป็นดาว เขาเรียกดาวนะครับ นี่นะครับ เนื้อ ด้านหน้าเนี่ยผิวด้านหน้าของพระสมเด็จ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นพระ ไม่ได้ก็ถือว่าเป็นพระใหม่นะหลัง 2500 นี่ถือว่าเป็นพระใหม่ แต่ว่าความนิยมนี่ 2515 จะเยอะ นะครับแต่ว่าถ้าคนที่จะดูเนื้อพระสมเด็จวัดระฆัง แบบนี้ดูได้เอาไปเทียบดูได้ครับ เนื้อแกร่งเนื้อแน่นนะครับ นี่มวลสารเห็นไหมครับมวลสาร เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งครับนี่นะครับมวลสาร ที่เป็นมวลสารจุดแดง ค่อนข้างจะชัดเจนและหลากหลาย นี่นะครับ เดี๋ยวนี้9องค์นะครับเดี๋ยวจะได้ไปดูทั้งหมดครับวันนี้ได้ไปดูทั้งหมด นี่นะครับนี่คืออันนี้เป็นก้อน มวลสาร นะครับ หรือบางคนก็เรียกปูนดิบปูนสุกนะครับที่ไม่ได้เข้ากันนะครับ แต่ผมถือว่าเรียกเป็นก้อนมวลสาร อันนี้ก็วัดระฆัง2507นะครับ คือพระที่เห็นทั้งหมดนะครับ9องค์เนี่ย ผมลงประมูลนะครับผมลงประมูล แต่ว่าองค์ที่จะไปใส่กรอบไปนะครับก็คือ องค์นี้จะเป็นตลับเลสนะครับ องค์นี้เป็นตลับเลส องค์นี้เป็นตลับเลสองค์นี้เป็นตลับเลสนะครับผมจะเปลี่ยนตลับเลสให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ1 2 3 4นะครับ อันนี้ อาจจะไม่ได้ใส่ตลับเลสนะครับอาจจะไม่ใส่ตลับเลสนะครับ ใส่ตลับเลสใหม่ให้4องค์นะครับนอกนั้นจะไปพร้อมกล่องเดิมนะครับไปพร้อมกล่องเดิม นะเดี๋ยวไปดูครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ราคาเดียวได้พระ9องค์นะครับ อันนี้คือให้ไป ศึกษา และให้ไปสะสม บางท่านก็ อยากดูว่าเนื้อหาพระแท้เป็นยังไงนะครับลองไปดูนะครับ องค์นี้ องค์นี้เป็นหลวงพ่อรวยนะครับ ออกปี39นะครับ อันนี้เนื้อกระเบื้องนะครับเนื้อกระเบื้องมหามงคล นี่ครับอันนี้ของหลวงพ่อรวยนะครับอยุธยา นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ อันนี้กล่องเดิมนะครับกล่องเดิม กล่องเดิม นี่นะครับ ปี39นะครับ สมเด็จหลวงพ่อรวย เนื้อกระเบื้อง นี่ครับ คือ ถ้าคนชลบุรีเนี่ยจะนึกถึงหลวงพ่อโสธร นะครับ อันนี้เป็น หลวงพ่อรวยนะครับอันนี้เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับนี่เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ อันนี้1องค์ นะครับ ในราคาเดียวไปหมดหน้าตักครับไปหมดหน้าตักอันนี้ดูแล้วนะครับอันนี้ปี37นะครับวัดอินนะครับเส้นได้นะครับพิมพ์เส้นได้ องค์ที่3เนี่ย เป็นผงสุพรรณนะครับ วัดพระธาตุสุพรรณบุรีนะครับ องค์นี้ หลังปี 2500 นะครับ หลังปี 2500 แต่ ไม่ทราบชัดว่า ปีไหนนะครับไม่ทราบชัดว่าปีไหน อันนี้ผงสุพรรณนะครับ อันนี้เป็นเนื้อใหม่นะครับไม่ใช่เนื้อเก่าอันนี้บอกก่อนนะครับต้องแจ้งก่อนนะครับ แต่ให้ดูเนื้อหา ของพระที่ออกจากวัดนะครับ นี่นะครับ อันนี้เนื้อหาของพระที่ออกจากวัดนะครับ อันนี้สร้างยุคหลังนะครับสร้างยุคหลัง อันนี้นะครับองค์ที่3นะครับ เดี๋ยวนะครับ องค์ที่4ก็คือจะให้ดูองค์นี้ก่อนนะครับจะให้ดูองค์นี้ก่อน อันนี้เป็นพระวัดอินเหมือนกันแต่เป็นทรงเจดีย์นะครับ เนื้อจากก่อน 2,500 นะครับเนื้อหาก่อน 2,500 นะครับ องค์นี้นะครับ ถ้าจะดูเนื้อใหม่กับเนื้อเก่าเทียบกันเนี่ย ดูได้เลยครับนี่นะครับ ผมให้ดูนะครับ อันนี้เนื้อก่อน 2,500 นะเป็นทรงเจดีย์นะครับ นี่เนื้อทรงเจดีย์ นี่นะครับ ลองดูครับเนี่ยเนื้อแบบนี้นะครับเนื้อแบบนี้ แล้วก็อันนี้เป็นพระปี37นะครับเป็นพระปี37เห็นไหมเนื้อจะใหม่กว่ากัน นะครับเนื้อจะใหม่กว่ากัน แต่ทรงสวยนะ <laughs> เส้นได้ ทรงสวย อันนี้ทรงเจดีย์นะครับ เป็นพระเก่านะครับก่อน 2,500 นี่นะครับ เดี๋ยวไปต่อนะครับ1 2 3 4 5 5 องค์นะครับ5 องค์แล้วองค์ที่6องค์ที่6ขอเป็นองค์นี้นะครับอนุสรณ์บูรณะพระวิหารวัดไก่เตี้ย ตลิ่งชันนะครับปี34นี่นะครับ นี่นะครับ คือเป็นพระแท้ทั้งหมดนะครับเป็นพระแท้ทั้งหมด นี่ นี่นะครับเป็นพระแท้ทั้งหมด พิมพ์ทรงลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ออกวัดไก่เตี้ยนะครับปี34ไปต่อนะครับอันนี้เป็นพระชำรุด แต่ว่า เป็นพระ ทรงเจดีย์ อันนี้นะครับ ขอส่องดูนะครับ เนื้อมาทาง บางขุนพรหม นะครับเนื้อมาทางบางขุนพรหม แต่ว่าเนื้อหา คือต้องบอกก่อนว่า เก่าพอสมควรแต่จะทันไหมผมว่าส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวคิดว่าทันนะ <laughs> ดูความเก่าดูอะไร น่าจะเก่าพอสมควรนะครับ แต่ว่าสภาพอะ ชำรุดเยอะนะครับชำรุดเยอะพระไม่ได้ลงกุนะครับแบบนี้พระไม่ได้ลงกุ นะครับ อันนี้ชำรุดครับชำรุด ไปดูองค์ที่ผมบอกนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูองค์ที่ผมบอก อันนี้ เป็นพระทั่วไปนะเป็นพระทั่วไป แต่ไม่แน่ใจว่าออกที่ไหนเป็นพระเก่านะครับเกจิเก่า นะครับเนื้อออกแดงๆอันนี้ไม่ทราบที่นะครับพระแท้ไม่ทราบที่ ลองดูนะครับ นี่องค์นี้ไปด้วยนะสำหรับคนที่ อยากจะดูว่าเนื้อสมเด็จเป็นยังไงนะครับ แต่ด้วยว่า มวลสารที่ ไม่ใช่มวลสารนะครับไม่ใช่มวลสาร คือต้องบอกก่อนว่าเป็น บางคนแล้วแต่จะเรียกนะเนี่ยแล้วแต่จะเรียกนะครับ ถ้าเป็นผม ถ้าเป็นผมนะถ้าไปเจอแบบนี้ ผมก็จะปล่อยผ่าน แต่ผมเห็น พี่ท่านนี้เก็บพระ เขาเก็บพระดีทั้งหมดเลย นะพระดีทั้ง10องค์นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8เอา9องค์9องค์ พี่เขาเก็บพระดีทั้ง9องค์ ผมก็เลยมาดูว่าเอ้า อันนี้คือเป็นเนื้อของสมเด็จ วัดระฆัง นะครับ เพียงแต่ว่า การกดพระเนี่ย เอา คล้ายๆกับ เอาวัตถุมงคล เนี่ยผมขอเรียกเป็นวัตถุมงคลแล้วกันนะครับ เหมือนสร้อยเหมือนประคำ เนี่ยเอามา โรยไว้ด้านหน้าบล็อกแม่พิมพ์ของสมเด็จนะครับ แล้วก็ใช้เนื้อพระสมเด็จเนี่ยกด ลงไปนะครับ นี่ต้องบอกก่อนว่าเป็นทรงวัดระฆังเลยนะครับ เนี่ยเป็นทรงวัดระฆังเลย เส้นขึ้นไปสูงๆนะครับ ฝั่งด้านขวา นะครับ ด้านซ้ายนี่จะลงเร็วนะครับ จะลงเร็ว นี่เป็นทรงวัดระฆังเลย เป็นพระทรง พิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพระทรงพิมพ์ใหญ่ เป็นพระเก่านะ เป็นพระเก่า อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเนื้อหาเก่าไม่ใช่พระใหม่นะครับ แต่ผมมองเนี่ยคือเป็นเนื้อหาของพระแท้ นี่นะครับ เนื้อสมเด็จเนี่ยคือเนื้อพระแท้ เพียงแต่ว่าด้านหน้าเนี่ย ใช้ วัตถุมงคลนะที่ผมบอกนะครับ มากดใส่ ทำให้ดูแปลกตา อันนี้ แค่ชอบ นะครับ เจ้าของพระน่าจะมองแค่เนื้อแต่ไม่ได้มองด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นเนื้อแกร่งๆนะครับ เนื้อแกร่งเนื้อแข็ง นี่นะครับ ดูเนื้อพระแล้วน่าจะอยู่ช่วงร.5นะครับ ดูจากเนื้อพระนะครับ น่าจะอยู่ช่วงร.5นี่นะครับ เนื้อแข็งแข็งแกร่งแกร่ง อ่ะโอเคนะครับ องค์นี้ไปตลับเงินนะครับ อันนี้ตลับเงินเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับเอ้ยตลับเลทตลับเลท นะครับ ตลับเลทเปลี่ยนให้ นะครับ ใส่ราคาเดียวครับ ราคาเริ่มก็ 199 บาทนะครับ ราคาเริ่ม 199 บาท มีหลวงพ่อรวย พระวัดอินทร์2องค์นะครับ ปี 37 กับ ก่อน 2,500 นะครับ แล้วก็วัดระฆัง เจ้าคุณเที่ยงปี 2507 9 ชั้นนะครับชำรุดนะครับ 1 องค์ นะครับ แล้วก็ผงสุพรรณนะครับ หลัง 2,500 แล้วก็เจมเจดีนะครับ เจดี อันนี้ผมตีเป็น วัดอินเหมือนกันนะ ผมตีใส่วัดอินนะครับ เจดีวัดอินบางขุนพรหม แล้วก็วัดไก่เตี้ย อันนี้เป็นวัดระฆังนะครับ เป็นวัดระฆัง ในช่วงร.5นะครับ ดูเนื้อ อยากดูเนื้อว่าช่วงร.5เป็นยังไงนะครับ ลองไปดูได้ครับ แต่ว่ามวลสารนี้แค่ชอบนะครับ แค่ชอบ เพชรพลอยก็น่าจะอยู่ช่วงร.5นะครับ แต่ว่าต้องดูว่าเป็นเนื้อพระแท้หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ราคาปิดด่วนก็อยู่ในหน้าโพสต์หรืออยู่ในคอมเมนต์นะครับ ราคาเล่นหา อันนี้ก็ หลักร้อยปลายๆนะครับ อันนี้ก็หลักร้อยปลายๆนะครับ อันนี้ชำรุดนะครับชำรุดก็เล่นหากันน่าจะ หลักร้อยนะครับ อันนี้แค่ชอบ อันนี้นอกนั้นคือพระเล่นแค่ชอบนะครับ พระเล่นแค่ชอบ โอเคครับ สวัสดีครับ